สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางนะคะ ลาวสตาร์นะทุกคน วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นนะคะวิ่งรูดถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบรอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปนะคะ ทุกคนก่อนอื่นเราไปดูที่เจ็ดทุกคนว่าเข้าหรือหลุด ลาวสตาร์หลุดกันต่อยาวมากนะคะทุกคนช่วงนี้ใจก็ เหนื่อยใจแล้วนะคะทุกคน ให้เด่นสี่และสามมาห้าแปดศูนย์ศูนย์หกนะคะเลขเด่นประจำวันห้อยมาหกนะคะทุกท่าน ตัวเด่นช่วงนี้หลุดยาวเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะคะทุกคนเข้ามาถ้าอยากเข้าก็เข้าประมาณ หนึ่งถึงสอง วันแล้วก็หลุดยาวเลยนะคะ ไปนักหุ้นนะพี่น้องหุ้นเข้าวันนี้วันอาทิตย์นะคะ เมื่อวันที่เจ็ดวันอาทิตย์เนาะทุกคนหุ้น วี ไอ พี เข้า ทั้งบนและล่างเลยนะคะทั้งเช้าและบ่ายเลยนะคะทุกท่านค่ะ เอา ช่วงนี้นะคะจะอยากให้ทุกคนหยุดจริงๆนะคะทุกคนด้วยความห่วงใยจริงๆว่าแม่นอย่างดอกพี่น้อง เพราะว่าเจก็เป็นห่วง เอฟ ซี นะคะไม่ใช่ว่าสักแต่อยากทำเนาะเจก็ถาม เอฟ ซี เอฟ ซี บอกว่าทำต่อไปเรื่อยๆ เอฟ ซี ก็ดูนะคะว่า ช่วงไหนเข้าช่วงไหนหลุดนะคะ เอฟ ซี ขาพิจารณาดูเอาปัจจัยเป็นของ เอฟ ซี เองใจก็ได้แค่มีแต่ความห่วงใยให้ เอฟ ซี เท่านั้นนะคะสำหรับวันที่แปดนะคะ ใจให้เด่นสองและหนึ่งเนาะทุกคนเบื้องลาดเล้าอีกจาก สามสี่มือก่อนพี่น้องว่ามันสิเป็นแบบใด นะคะใจลองไปคิดสูตรเก่าที่เคยทำตั้งแต่ปีที่แล้วที่เคยเข้ามันหลุดยาวเหมือนกันตอนนั้นนะคะทุกคนใจก็เลยมาเปลี่ยนสูตรใหม่ ทีนี้ใจกลับไปทำสูตรเก่าก็ไม่เข้านะคะทุกท่าน เอามาเบิ่งค่ะพี่น้องคะ ก็จับไปทำแต่ไม่ได้ลงให้หรอกค่ะทุกคนแต่ก็ไปทำย้อนดูในช่วงที่หลุด ก็ไม่เข้าเหมือนเดิมนะคะมาดูค่ะทุกคนคู่ความน่าจะเป็นสองแปดแปดสอง สองศูนย์ศูนย์สอง สองหกหกสอง สองเจ็ดเจ็ดสองนะคะหนึ่งค่ะหนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ค่ะ คู่ตะเด่นวันนี้ก็คือหนึ่งสองสองหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องคู่ที่ชอบนะคะใจมักสองศูนย์ศูนย์สอง พี่น้องมักให้ตามใจได้พี่น้องบ่มักผ่านได้แล้วค่ะ เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่สองกับเจ็ดทุกคนถ้าอยากตามเลขเด่นประจำวันทุกคนก็ตามได้แต่ทุกคนก็ให้ดูความไหลของตัวเลขก่อนทุกคนช่วงนี้เลขเด่นไม่ค่อยเข้าให้เบิ่งความไหลของตัวเลขก่อนว่าตั้งแต่เช้ามาเลขเด่นประจำวันไหลเลขไหนไหลเลขหนึ่งไหลเลขหกไหลเลขศูนย์ไหลเลขใดกะเว้ากะเบิ่งไปนะคะค่อยไหลต่อ เนาะทุกคนเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคนเด่นวันนี้อยู่ที่สองและหนึ่งเด่นประจำวันสองและเจ็ดเบิ้ลประจำวันสอง สองและเจ็ด เจ็ดเป็นสอง สอง สอง เจ็ดติดเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านคะ สอง เจ็ด เจ็ด สองติดเลขเบิ้ลประจำวันหนึ่งค่ะหนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่งใจบ่ได้จับให้ถ้าจะจับหนึ่ง เจ็ดใจเสียดายสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้นะคะทุกท่าน กะ มีเข่ามีหลุดพี่น้องคะบ่มักบ่ชอบกะให้เลื่อนผ่านนะคะทุกคนแต่ว่าใจมีวิธีสังเกตให้ เอฟ ซี นะคะ ถ้าสมมติว่านะคะทุกคนใจขอนอกเรื่องสักครู่นะถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบสองและหนึ่งใจที่ใจให้ไว้นะคะทุกคนให้ทุกคนย้อนนะคะย้อนไปดูตัวเลขวันที่เจ็ด นะทุกคนถ้ายังจะตามอยู่นะคะย้อนไปดูวันที่เจ็ดมีเลขไหนบ้างหน้า หน้าไหลนะคะทุกคนอย่างวันที่หกนะคะไหลศูนย์มาทั้งบนทั้งล่างอย่างวันที่ห้าไหลสี่มานะคะอย่างนี้เป็นต้น เนาะทุกคนช่วงนี้ก็ แนวทางก็หลุดบ่อยทุกคนก็ใช้วิธีการสังเกตเอานะคะใจก็ เอาประสบการณ์ที่ได้มามาแบ่งปันเนาะทุกคนหวังว่าทุกคนคงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกทุกคนทุกๆท่านนะคะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ทุกทุกท่านโชคดีนะคะ โชคโชคมันมันสุขผู้สุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ